ดีค่ะวันนี้ทำแนวทางหวยรัฐบาลบนรถเลยค่ะกำลังจะไปเลือกตั้งนะคะก็เลยทำเอาไว้ใส่โน้ตมือถือเอาไว้แหละเดี๋ยวดูมาดูกันจะบอกแนวทางการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลหวยออมสินธกสนะคะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคงวดวันที่16พฤษภาคมค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า16พฤษภาคมคุณจะมีเลขอะไรที่ทำให้คุณเฮงคุณปังกันบ้างนะคะนี่ก็ทำไว้แล้วเนี่ยดูดิอ่ะวันอาทิตย์นะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณจำไว้เลยนะเลขที่คุณแม่ชอบเลขที่เกี่ยวกับคุณแม่ไม่ว่าจะอายุเบอร์มือถืออะไรอย่างเงี้ยให้โชคเราหมดคนที่เกิดวันอาทิตย์ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขความเสียใจหรือเลขของคนรักแทนก็ได้ค่ะย้ำวันจันทร์ให้ซื้อเลขแห่งความเสียใจหรือเลขของคนรักแทนก็ได้ค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยมีรักมักมีทุกข์ก็จะประมาณนี้ได้นะคะแล้วก็คนที่เกิดวันอังคารให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องไปฟังใครเอาที่เรารู้สึกว่าอันนี้แหละคือเลขที่เราชอบนะคะซื้อไปได้เลยสำหรับหวยรัฐบาลหวยออมสินหวยธกสเนาะส่วนวันพุธ กับวันศุกร์ย้ำพุธกับศุกร์นะพุธกับศุกร์นะคะ2วันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญวันนี้การทำบุญจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคนที่เกิดใน วันพุธกับวันศุกร์ให้ซื้อเลขการทำบุญคุณจะเฮงคุณจะปังจากเลขทำบุญนะคะโดยเฉพาะในงวดวันที่16พฤษภาคมนี้ใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วลองซื้อเลขไฟบิน หรือเลขที่นั่งบนตั๋วเครื่องบินที่ส่งให้ในกลุ่มก็ได้นะคะส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสบดีให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุดหรือคุณสนิทสนมที่สุดลองซื้อดูนะคะส่วนวันเสาร์ให้ซื้อเลขการเรียนค่ะวันนี้การเรียนจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับเราในกรณีที่เราบอกว่าเราไม่ได้เรียนแล้วก็ลองซื้อเลขของคนใกล้ตัวที่เขายังศึกษาอยู่ก็ได้นะคะลองดูนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆค่ะ